ที่จากยโสธรวันนี้บินมาถึงกรุงเทพเลยนะครับ
เอาบนเวที บนเวที ลองฟังดูว่าเป็นยังไงนะครับผม
ขอเชิญริวเอ็กซ์นะครับ
ครับผม
ลูบิสมาแล้วนะฮะ produce Bang Roll Baby นะฮะ
ครับ ครับผมอันนี้ครบยังครบทุกคนยัง
อย่างคุณแทนไทยล่ะคุณแทนไทยแจ้งทิปเจ
เหลือทิปเจนะครับแล้วก็ แดดไหมพรมดูดนะครับเหลือ
แดดบีนี่ดูนะฮะแดด
ครับผมปีนี้คือไหมพรมครับ
ไหมพรม
ใช่ใช่ไหมพรม ไหมพรมเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะครับ
เพื่อนไหมพรมของเรานะครับคนไหนพ่อหนุ่มผมยาว
ก็ ใช่ครับแดดบีนี่ดูดเนี่ยก็เป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัย
ครับ
high school เลยแบบว่ารู้ตั้งแต่ VKL แบบว่าเรียกไงนะ ยังไม่เป็น VKL จนแบบเราแบบทำมาถึงจุดนี้อะไรประมาณนั้นครับผม
ครับ มาขอเชิญบนเวทีครับขอเชิญบนเวที
ได้ครับ
ทีม Production Music Video ด้วยนะฮะ
ได้ครับผมครับเฮ้ยอย่าโดนลำโพงหรืออุปกรณ์เขานะงบเราไม่พอเดี๋ยวเราไม่มีค่าเสียหายจ่ายให้
มาครับผม ไฮสักหน่อยไหมคุณมิกคุณไฮสักหน่อย
ได้เดี๋ยวเพลงนี้ได้
ทุกคนพร้อมแล้วนะฮะเพลงสุดท้ายชื่อเพลงว่าอะไรครับมิก
บอมเบย์ไม่ขึ้นมาจ้างอะไรนั้นมานี่เริ่ม
บอมเบย์อยู่ไหนบอมเบย์
เสียบอมเสียบอมครับเสียบอมต้องเรียกเสียบอมเสีย
บอมเบย์คุณทำเยอะมากเลยขอเสียงปรบมือให้กับบอมเบย์หน่อยครับผม
ครับผม ต้องขอขอบคุณบอมเบย์ครับที่ลุยกับผมมาตลอดนะครับผมขอบคุณเสียมาก
พี่แจ้งทริปเจครับผมพี่แจ้งทริปเจเมื่อกี้อยู่ตรงนี้หายไปไหนแล้ว
ครับผม พี่แจ้งทิปเจคุณแจ้งอยู่ไหนครับ ขี้แตกนะครับไม่ใช่ดิเฮ้ยไม่ได้มาอยู่ไหน กำลังไปนะครับเร็วๆเร็วๆ
กำลังไป
เร็วๆเพลงกำลังจะเริ่มแล้วนะครับผมอยากบอกเลยว่าเพลงนี้ผมแบบ คนนะอยากให้ผมทำ sound อีสานมาเยอะมากแล้วแบบว่าแบบผมรู้สึกว่าแบบถ้าผมจะทำทีมันต้องมีคุณค่าแบบเพราะมันมีคุณค่ากับผมมากไม่ใช่แบบว่าผมแค่เอาเสียงพิณมาเอาเสียงแคนมาเอาเสียงผู้หญิงโอฮาโอมาแค่นั้นคือแบบผมรู้สึกว่าอันเนี้ยคือมันจะเซตมาตรฐานใหม่ให้กับวงการฮิปฮอปถ้าให้เปรียบเทียบเหมือนกับว่าเจมส์แคเมรอนที่ปล่อยหนังเรื่องอวตารมาแล้ว
ครับ อืม อืม อืมอืม
CG เขาโคตรเนียนแล้วพอหลังจากอวตารไปใช่ไหม CG หนังแต่ละเรื่องอื่นแม่งแบบเนียนต่อกันไปเลยอันนี้ครับผม
โอ้ โหพี่แจ้งมาครับผม
ครับสวัสดีครับทุกคนครับ ได้เนาะมือนี่เนาะ ขอบคุณหลายครับมือนี้เป็นวันดีของน้องชายผม ผมดีใจมากหลายขอบคุณมากครับทุกคน
เชิญบนเวทีครับผม
ครับผม
เดี๋ยวทีมงานผมขอปิดไฟขาวไว้หนึ่งนะมันต้องวิวหน่อยนะ
ครับ ใช่ต้องปิดใครอยากโยกได้เลยนะครับแต่อย่าชนสิ่งของนะครับเพราะว่าเราไม่มีงบจ่ายตรงนั้นนะครับเราหมดไปแล้วนะครับผมครับอันนี้
วิวหน่อยนะ โดดได้เลยนะ
ผู้กำกับ In VONG We Trust นะครับคุณซีนะครับผมครับ ครับ
คนนี้นี่เองนะฮะผู้กำกับของเรานะครับอ้าวคุณมิกคุณ
ครับ ครับ
ส่งเข้าเพลงนี้แบบใหญ่ๆได้เลย
จัดไปครับเปิดเลยครับ
เพลงสุดท้ายนะครับเมืองยศไปฟังกันเลยครับ
ที่แจ้งเพลงต่างนะครับ
Yeah.
เมืองบังไฟโอแตงโมหวานถ้าเวลาไม่หวานอย่ามาขวาง หวานขวานพาคิกและผลิตข้าวหอมมะลิหอนแห้งดื่มน้ำไปหลายลิตรลิตรเมืองบังไฟโอแตงโมหวานถ้าเวลาไม่หวานอย่ามาขวาง หวานขวานพาคิกและผลิตข้าวหอมมะลิหอนแห้งอย่ามาลิตรลิตรพวกมึงรู้กูมาจากไหนยะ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 โสเมืองยศพวกมึงรู้กูมาจากไหนยะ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 โสเมืองยศ สุขสูงคอยมาแต่ใสยะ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 โสเมืองยศ สุขสูงคอยมาแต่ใสยะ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 โสเมืองยศต้นกำเนิดมาจากยะโสตอนนี้มึงทำกูโมโหเศร้ากูหมดโอ้โหไม่ได้แล้วหญิงยโส คนละอย่างกับบ้านกูยโสกูรู้เป้าหมายรู้จุดประสงค์มึงไม่รู้อยากได้อย่างมีสลบดังแล้วมีแต่ลืมตัวอันนี้ลืมเศร้าตัวเองน่ากลัวคนเยอะแบบไม่มีประโยชน์อ้วกเพลงนี้กูไม่แรปรัวต้องเอาให้รู้ชัวร์เพราะกะทิอันไหนก็ไม่ควรต้องอยู่ลอยนวลกูทำศิลปะเรื่องกระแสไปถามเพียสเปซสปะเรียบเรียงมีวิธีเข้าตางั้นเจอเข้ามาเจอวันลองไปชันกูจะไปกิจวัตรประจำเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่พยายามไม่ต้องมีพยานผลงานกูยืนยันหมดยุคสัมพันธ์ยอมรับลงโทษอยู่โลกันยะยะยะโสดังเดิมเรียกเมืองยศและเคารพเมืองยศพวกเราพวกเรา เมืองบังไฟโอแตงโมหวานถ้าเวลาไม่หวานอย่ามาขวาง หวานขวานผ่าคิกและผลิตข้าวหอมมะลิหอนแห้งดื่มน้ำไปหลายลิตรลิตรเมืองบังไฟโอแตงโมหวานถ้าเวลาไม่หวานอย่ามาขวาง หวานขวานผ่าคิกและผลิตข้าวหอมมะลิหอนแห้งอย่ามาลิตรลิตรพวกมึงรู้กูมาจากไหนยะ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 โสเมืองยศพวกมึงรู้กูมาจากไหนยะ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 โสเมืองยศ สูงสูงคอยมาแต่ใสยะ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 โสเมืองยศ สูงสูงคอยมาแต่ใสยะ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 โสเมืองยศ ผู้กำกับ MV เมืองยศครับ ผู้กำกับ MV เมืองยศครับฝากติดตามครับผม
รอชมเลยรอชม
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากครับที่มาครับผม
และนั่นคือ 20 เพลงจากอัลบั้ม In VONG We Trust โดย VKL นะครับผม
ครับผม
วันนี้นะฮะ จริงๆก็อยากพูดอะไรฝากถึงผลงานนี้ถึงทุกๆอย่าง
ก็อยากให้ทุกคนลองมาฟังดูครับเพราะว่าอัลบั้มนี้มันมีหลายแนวมากครับ แล้วก็มีเรื่องราวแต่ละเรื่องราวที่มันให้คนละ feel เยอะมาก ชีวิต
ครับ
โชว์ skill
ครับ
ความรัก cinematic
ครับ
ครับผมแล้วก็ขอให้งานนี้ต่อยอดได้ แล้วก็ผมต้องขอขอบคุณบีลีฟกับบิยอนถ้าผมไม่ได้เซ็นผมก็ไม่รู้ว่าอัลบั้มนี้จะเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วก็ขอให้ต่อยอดได้ครับเพราะว่าผมขอบอกเลยว่า อัลบั้ม4ประมาณ 80% แล้วครับ ครับผมก็ขอให้ต่อยอดได้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ VKL อีกหนึ่งทีครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
สำหรับใครที่ ถ่ายภาพในวันนี้นะครับ ลงโซเชียลมีเดียรบกวนติด #InVongWeTrust นะครับ แล้วก็รอติดตามพรุ่งนี้มิวสิกวิดีโอจะปล่อยทาง YouTube VKL 6โมง28นาที
ใช่ครับผม
ครับผม วันนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนเรายังมันกันต่อกับ After Party
ถูกต้องครับ
โดย DJ มัดนาซานะฮะเดี๋ยวเครื่องดื่มยังมีนะฮะ
ครับผมดีเจมัดจัดเต็ม ครับผม
ขอบคุณทุกคนที่มาฟังในช่วงนี้มากๆนะครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณคร
ขอับคุณครับขอบคุณครับ
บ เดี๋ยวขอถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงขอถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงนะ
ถ่ายภาพใช่ถ่ายภาพ